ส่วนคนจะดีใจไม่ได้ต้องถามประชาธิปัตย์ด้วย อันนี้สำคัญนะ
สำคัญมากครับ
ฝ่ายนี้เขาว่าไง
ประชาธิปัตย์ก็บอกว่าโลเลกลับไปกลับมาไม่มีจุดยืน
ไม่มีจุดยืน
ท่านต้องนึกออกก่อนนะครับว่าวันที่รัฐบาลประกาศลด ค่าจำนำข้าวลงเหลือ 12,000 นะ ประชาธิปัตย์เราไม่เรียกร้องให้ลดลง นะครับก็ควรจะทำ 15,000 ต่อไป อ้าว พอรัฐบาลกลับไปสู่ 15,000 เขาบอกโลเลไม่มีจุดยืนคือทั้งหมดมันบอกอะไรคุณสุทิน
คือ <laughs> บอกไง
บอกว่าประชาธิปัตย์ไม่ต้องการจะล้มโครงการนี้อย่างสมบูรณ์เลยเขาต้อง
คือรัฐบาลทำอะไรผิดไปทั้งหมด
ผิดไปทั้งหมด
สำหรับโครงการนี้นะไม่มีอะไรดีเลยสำหรับโครงการนี้
ไม่มีอะไรเลย อันนี้ยังหมายว่าใช้เหตุผลใช้ตรรกะวิทยาอ้างไปอ้างมาได้แต่กระบวนการที่ไปรับสมอ้างจากหนังสือพิมพ์บางฉบับมาบอกว่าสหรัฐอเมริกาห้ามข้าวไทยข้าวแล้วนะ มันน่าอายมากครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยแม้มันมีจริงสมมตินะ สมมติว่ามีการกักข้าวไทยจริงนะสมมติมีจริง จริงๆแล้วคนไทยและผู้เกี่ยวข้องเนี่ย คือไม่ถึงกับปกปิดแต่ว่าต้องช่วยกันรักษาภาพพจน์ตัวนี้ไว้รับผิดชอบต่อคนทั้งประเทศนี่ของไม่จริงยังไปสร้างเท็จให้มันเสียภาพพจน์
สร้างเท็จขึ้นมาให้มันเสียภาพพจน์
เสียภาพพจน์รู้ไหมว่าสินค้าเนี่ย ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เขาระมัดระวังมาก คือภาพพจน์ และข่าวเชิงไม่ดีกับสินค้า เขาต้องรีบแก้เลยนะ
โดยเฉพาะของประเภทต้องใส่เข้าปากของที่ต้องกินนะครับ
นี่ คนในต่างประเทศเขาไม่ว่าคนไทยหาเรื่องกันเอง ก็จะล้มรัฐบาลกัน
ครับผม
แล้วในที่สุดรู้ไหมว่าในที่สุดภาพพจน์ของข้าวนี่เสีย
เสีย
นี่ไม่รู้ รัฐบาลเก่งก็แก้ทัน เคยนึกออกไหมเวลารถยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง เวลาเขาออกมารุ่นนี้ พอใช้ไปไปพบว่ามันมีระบบอะไรบกพร่องเขาเรียกเก็บรถคืนหมดอะ
ใช่ครับคืออย่างนี้นะมันไม่ใช่ของกินด้วยนะเช่นใน แอร์แบ็กนะซึ่งมันจะได้ใช้งานก็ต่อเมื่อมีอุบัติเหตุนะครับเขาเก็บคืนหมดนะครับ
คือนี่คือการรักษา ภาพพจน์แล้วก็รักษาความเชื่อมั่นในแบรนด์สินค้าเขา
ถูกต้อง
เพราะนั้นข้าวไทยเนี่ยจริงๆมันไม่มีอะไรเลยไม่หมายว่าเขาไม่ได้กัก เขาไม่ได้ห้ามหรอกแต่คนไทยเราไปปูดข่าวพอปูดปั๊บเนี่ย คือว่าของมันดีๆอยู่แล้วไปสร้างให้มันเสีย อันนี้เขาเรียกว่า ใจร้ายนะผมว่านะ
มันยิ่งกว่าใจร้ายครับคุณณัฐวุฒิเล่าให้บนฟังบนเวที เพื่อไทยพบประชาชนนะครับบอกว่า พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเนี่ยข้าวไทยเป็นมอดมากนะทำให้มีการนำเข้าสารเคมีมากันมอดเนี่ยนะ มโหฬารขึ้นเป็นหมื่นหมื่นตัน คุณณัฐวุฒิไปเช็คตัวเลขที่ผ่าน กระทรวง การกระผ่านกรมศุลกากรนะ ไอ ชื่ออะไรไม่รู้ลงท้ายโบรไมด์เนี่ยนะเป็นยาฆ่ามอดที่ใช้กัน FAO เห็นชอบให้ใช้เนี่ยนะครับ นำเข้ามาในประเทศไทย27 ตัน27 ตันแปลว่า 2,700 กิโลเท่านั้นเองครับ นี่คือ การขยายความที่บอกว่า ฝรั่ง คนอินเดียคนแขกก็ไม่ซื้อแล้วข้าวไทยนะเพราะว่า
ครับ
กินแล้วหนูตายก็หนูไปซุกอยู่ในค่ายนะมันก็ต้องตายอยู่แล้วล่ะครับ
<laughs> เอาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเรื่องข้าวก็เรื่องนี้มันก็มีข้อคิดแล้วประชาธิปัตย์บอกว่ารัฐบาลโลเลไม่มีจุดยืน นะครับบอกโลเลไม่มีจุดยืนคุณสมานรู้ไหมว่าเรื่องนี้นะ ผมเชื่อว่านายกปูและรัฐบาลชุดนี้เนี่ย เขาไม่ได้คิดเป็นเกมการเมืองหรอก
ไม่ใช่
แต่ถ้าจะมองเป็นแบบเป็นเกมนะสมมุติผมพยายามมองแบบเซียนการเมืองนะเหมือนแบบประชาธิปัตย์นะ งานนี้อาจจะถือว่าประชาธิปัตย์เสียเหลี่ยมนะ
เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยม
ถ้ามองแบบเซียนนะเสียยังไง ก็ตอน เดิมๆก็เรียกร้องให้เขาล้มโครงการแล้วก็ติด้วยซ้ำไปว่ามันแพงเกินมัน
อ่า
ไม่ได้สื่อกลไกตลาด
อ่าใช่
มันไม่ได้สื่อกลไกตลาดมันไม่ได้สื่อราคาที่แท้จริงมันแพงไป
อ่า
มีที่ไหน พอรัฐบาลลดลงปั๊บ ประชาธิปัตย์ได้ทีนึกออกไหมได้ทีก็จะเอาคะแนนก็โดดคว้าเลย บอกไม่ควรให้ลดไม่จำเป็นต้องลด พอรัฐบาลกลับลำที ทีนี้ ไม่รู้จะพูดไง
ก็ไม่รู้จะไปยังไงละ
ไม่รู้จะไปยังไงนะถ้าจะกลับมาบอกอีกทีว่ามันแพงไปนี่พูดไม่ได้แล้วนะจริงๆอยากพูดแทบตายนะ
ไม่ได้ละพูดไม่ได้ ใช่ใช่
ไอ้ 15,000 ไม่ไหวมันยังสูงอยู่อยากพูดแต่ตัวเองเผลอไปแล้วในรอบนั้น
คุณสุทินต้องเข้าใจความไม่โลเลของประชาธิปัตย์นะ วันที่ประชาธิปัตย์ตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร
ครับ
บริหารประเทศนะครับ ชาว คนไทยทั่วประเทศนะนับหลายแสนคนนะ
ครับ
มาเดินขบวนไล่พรรคประชาธิปัตย์ แล้วไล่นะก็ไล่อย่างสุภาพนะขอให้ยุบสภา
ให้ยุบสภา
ผมมาถามแสดงว่าเออถ้างั้นมันเป็นไปได้เนี่ยว่าถ้ายุบสภา ปรากฏว่าเขานอกจากไม่ยุบสภาแล้วเขายังเอาปืน sniper มาไล่ยิงคนตายไปร่วม100 คนเจ็บ
นั่นคือจุดยืนมั่นคงมาก
นี่จุดเด่นมันเขามากไม่โลเล
แล้วไม่ยึดประชาชน
ไม่ยึดประชาชน
ไม่ฟังเสียงประชาชน
ไม่ฟังเสียงประชาชน
แล้ว จุดยืนสำคัญที่สุดก็คือเป็นเผด็จการ
ความแกว่งของราคาข้าวที่พรรค
<laughs> ตรงข้ามประชาธิปไตย
เพื่อไทยทำต่อนโยบายจำนำข้าวเนี่ยนะทำให้ชาวนา ส่วนหนึ่งเดือดร้อน คือได้ราคาข้าวน้อยกว่าคนที่เขาส่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ทำให้คนชาวนาที่ถือข้าวอยู่ประมาณ2 ล้านกว่าตันเนี่ยนะ ได้กำไรน้อยไปนิดนึง
คือลืมบอกนิดหนึ่งส่วนที่ได้จำนำไปแล้วนี่วันสองวันนี้นะ
อ่า
เป็นราคาใหม่นะเขาชดเชยคืนให้หมดนะ
อ่า อ่า
อาจจะมีเกษตรกรบางคนไปได้ราคา 12,000 ไปเมื่อ 2-3 วันนี้นะ
12,000 อ่า
ก็จะคืนให้เพราะนั้นก็ไม่เสียเปรียบกันทีนี้
อ่า
สิ่งที่น่าต้องคุยต่อเรื่องนี้ก็คือว่า รัฐบาลโลเลไหมเรื่องนี้ขาดจุดยืนเหมือนประชาธิปัตย์ว่าไหม ผมมองอย่างนี้นะคุณสมาน ผมมองว่าเป็นความงามของประชาธิปไตย
ใช่
การตัดสินใจครั้งนี้ความงามเลยนะงามยังไงรู้ไหมครับ นี่คือสะท้อนจุดยืนของพรรคเพื่อไทยว่า จุดยืนของเขานี่คือฟังเสียงประชาชน
ฟังเสียงประชาชน
แล้วก็บนพื้นฐานข้อมูลที่ รับผิดชอบประเทศ เพราะฉะนั้นการกลับมาเที่ยวนี้นี่ ผมดูแล้วเขาก็อธิบายประกอบว่า ไม่ได้เอาใจชาวนาอย่างเดียวนะแต่ดูว่าข้อมูลแล้วดูงบประมาณมันไม่มีอะไรเสียหาย
คือมันไม่ทะลุ100,000 ล้านบาทของความสูญเสียในปีถัดไป
ยังไม่เสียวินัยการคลัง
ไม่เสียวินัยการคลัง
แล้วก็ยังอยู่ในปีฤดูกาลแล้วก็ปีงบประมาณ
ใช่
เพราะฉะนั้นหนึ่งสะท้อนว่า รัฐบาล พรรคไทยเพื่อไทยพรรคไทยเพื่อไทยนี่จุดยืนคือฟังเสียงประชาชนเปลี่ยนได้ ไม่มีปัญหาเปลี่ยนได้ถ้าเป็นความต้องการของประชาชน
ถูกต้อง
แล้วมาดูซีกของประเทศไม่เสียหายก็ไปกันได้
ซีกของรัฐบาลงบประมาณนะสิ่งนี้
ข้อที่สองสะท้อนว่า ประชาชนนี่เป็นใหญ่
อ๋อแน่นอน
ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
คือถ้าคุณเป็นนักเลือกตั้งที่มาจากระบอบประชาธิปไตยนะ คุณไม่ฟังชาวนาไม่ฟังกรรมกรไม่ฟังใครไม่ได้หรอกครับ
โดยเฉพาะถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ถูกต้อง
ต้องฟังเขาหน่อย
แต่ฟังแล้วก็ต้องดูกระเป๋าตัวเองดูกระเป๋าของรัฐบาลนะมีตังค์ที่จะ
ต้องดู
ใช้จ่ายได้ไหม ต้องฟังก็ด้วย
ทีนี้หนึ่งคือ เป็นความงามของประชาธิปไตยคือ ปรับเปลี่ยนตามความต้องการสองประชาชนเป็นใหญ่
ใช่
คุณสมานลองอธิบายก็ได้ว่าผมอธิบายว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่ในระบบที่เป็นประชาธิปไตยนะ
ครับ
สมมติว่าวันนี้ไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะ เป็นรัฐบาลที่ยึดอำนาจ49แล้วเป็นเลยนะ วันนี้ประชาชนกล้าเรียกร้องไหม
ก็ต้องใช้คำว่าน้ำตาตกในหวานอมขมกลืนกล้ำกลืนนะ
ก้ำกลืน ก้ำกลืน หรือออกมาเรียกร้องจะมีคนฟังสักกี่คนเพราะว่าเป็นไปไม่ได้
ไม่เป็นไปไม่ได้ครับเป็นไป
พูดคำเดียวแล้วก็จะจบ
ครับผม
อันนี้คือผมกำลังพูดให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะเป็นความงามของประชาธิปไตย แล้วประชาชนมีเสียงจริงและเป็นใหญ่จริง และที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมคิดว่า เรื่อง ข้าวเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ของประเทศที่ ได้รับผลดีผลเสียนะคือชาวนาเนี่ย
ผมอยากเรียกร้องชาวนาแบบนี้นะครับว่า ในการรวมกลุ่มกันเป็นสมาคมชาวนาสมาคมผู้ผลิตข้าวอะไรก็ตามแต่นะครับ ท่านต้องคิดเชิงนโยบายด้วยนะครับ ท่านอย่าไปเชื่อพวกเทคโนแครตที่คิดว่าชาวนาต้องอยู่บนความเมตตาของคนอื่นนะครับ ชาวนาต้องตั้งคำถามว่าอะไรที่เป็นอุปสรรค ต่อการทำนาของท่าน
ครับ
ผู้นำเข้าปุ๋ยเข้ามาในประเทศมันเอาเปรียบท่านไหม นะ กรรมสิทธิ์ในที่ดินชาวนามีน้อยไปไหม ค่าเช่าแพงไหม จะเรียกร้องการปฏิรูปที่ดินไปถึงขั้นที่เหมือนกับไต้หวันเมื่อ 30-40 ปีก่อนไหม อันนี้นะครับผมคิดว่าผู้นำชาวนาต้องช่วยกันคิด ปัญหาของนักการเมืองบ้านเราแน่นอนพวกเขาก็มาจากชนบทเป็นหลักนะครับมาจาก กำนันผู้ใหญ่บ้านมาจากสสจ.
ต้องช่วยกันผลักดันนะครับ
ต้องช่วยกันผลักดัน
ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า นโยบายของพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน
จนมาเป็นเพื่อไทย
เพื่อไทยเนี่ยนะล้วนแต่ มาจากสามแหล่งเท่านั้นแหละ แหล่งหนึ่งก็คือ ประชาชน
ครับ
ประชาชนที่ว่านี่นะอาจจะเป็นชาวนาอาจจะเป็นกรรมกรอาจจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์อาจจะเป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ หรือมาจากหมอ มาจากข้าราชการ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ด้านหนึ่งนะเราก็มีทีมคิดทีมทำแต่ถ้าท่าน เที่ยวนี้นะครับถ้าท่าน เราตั้งนโยบายจำนำข้าวเนี่ยนะครับ ชาวนาแฮปดีมีความสุขมากแต่ก็เก็บความรู้สึกดีๆไว้ในใจไม่พูดกับใครเลยจนกระทั่งทำให้พ่อค้าส่งออกทำให้พวกเทคโนแครตที่คิดว่าตัวเองนั่งอยู่ในหอคอยงาช้างนั่งวิจัยอ่านตัวเลขอยู่ในห้องแอร์เนี่ยนะบอกว่ามันไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทำร้ายประเทศแล้วเป็นไง
อันนี้ จนเข้ามาถล่ม
จนเข้ามาถล่ม
คือชาวนานี่ พูดน้อยไป
พูดน้อยไป
ดีใจพอใจแล้วก็เลยเงียบเลยยิ้มเลยยิ้มเลย
เงียบเลย ยิ้มเลย
ทีนี้เขาก็ถล่มรัฐบาล พอถล่มแล้วเนี่ยเราก็ออกปฏิกิริยามาช้า ก็จนเห็นโลงศพ
ถูกต้อง
หลั่งน้ำตาแล้วค่อยออกมาว่ากัน
ถูกต้อง
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นบทเรียนที่ผมกำลังจะบอกว่าเป็นข้อต่อมาว่า เราเคยพูดในรายการว่าออกมาเถอะครับถ้าเรามีเหตุผลก็พี่น้องชาวนาไม่ได้ยุนะก็ออกมาพูดผมเชื่อว่ารัฐบาลก็ฟังแล้วผมทำนายได้ด้วยว่าจะต้องมีการทบทวน
นั่นนะ
แต่เรายังไม่ได้พูดอะไรมากเราจะพูดไม่อยากพูดนำต่อก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้ก็บอกได้ว่าถ้าชาวนาแข็งแกร่งจริง ติดตามสถานการณ์แล้วก็มีข้อมูลแล้วนำเสนออย่างเป็นระบบจริงๆเนี่ย ชาวนาจะไม่เสียเปรียบใครต่อไปนะ แต่ว่าถ้าชาวนานิ่งเงียบพูดน้อยแล้วก็กลัว เกินไปในสิ่งที่ไม่ควรกลัวนี่ ชาวนาก็จะถูกเอาเปรียบต่อ
ถ้าท่านคิดว่า เราอยากได้อย่างนี้แต่เราเขียนหนังสือไม่เป็นนะครับตอนนี้มหาวิทยาลัยมีเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับท่านเดินเข้าไปราชภัฏท่านเดินเข้าไปในสาขาของธรรมศาสตร์สาขาของจุฬา แล้วไปคุยกับคนที่เขาฟังท่านรู้เรื่องนะ ทำหนังสือถึงรัฐบาลว่าควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือต้องดูแลผลประโยชน์ตัวเองนะครับ
ทีนี้เอาละ วันนี้ชาวนาแข็งแกร่งเลยนะจนสามารถ ข้อเรียกร้องของชาวนานี่มีผล ได้กลับมาที่เดิมแต่ชาวนาก็จะต้องตามต่อนะครับว่า เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคนที่จะถูกเล่นงานต่อก็คือรัฐบาลฝ่ายที่จะล้มรัฐบาลก็จะเล่นงานรัฐบาลต่อเพราะฉะนั้นท่านมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยรัฐบาล แล้วก็ช่วยเป็นคนพูดความจริง รัฐบาลจะได้ พูดง่ายว่าจะมีคนนำข้อมูลสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล
แล้วผมขอ แชร์อีกเรื่องนึงครับ
ครับ
ใครก็ตามที่มาใส่ร้ายป้ายสีข้าวไทย เช่นกินแล้วมีสารตกค้างมากทำให้คนตายทำให้หนูตายทำให้มอดตายเนี่ยนะ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเขาพูดความจริงเราก็รับฟังแก้ไขเสีย
ครับ
แต่ถ้าใครเต้าข่าวสร้างเรื่องขึ้นมานะครับ ชาวนาไทยต้องรู้จักพิทักษ์ผลประโยชน์ตัวเองฟ้องร้องกันเสียบ้างนะครับ
อันนี้เป็นบทเรียนของขบวนการชาวนา บทเรียนเรื่อง ปรับลงแล้วก็ปรับขึ้นเที่ยวนี้เนี่ยสอนอะไรชาวนาเยอะเลย